คนคนคน คนคนคน เกิดเป็นคน ต้องทนต้องสู้ จะอยู่จะเป็นอย่างไรไม่สำคัญ ความฝันยังมีเรี่ยวแรงยังไหว
อย่างเวลาเราต้องมาขายขนมอย่างเงี้ยคิดที่สุดแล้วจริงๆคิดว่าเราโชคดีหรือโชคร้ายเนี่ยถึงต้องมาช่วยแม่ขายขนมทำงานหนักต้องแต่เด็กอะ
มันปนๆกันนะครับคือโชคร้ายเนี่ยผมต้องมาเดินเหนื่อย แต่โชคดีเนี่ยผมอาจจะได้เจอลูกค้าที่ใจดี
อย่างนี้คิดว่าชีวิตจะดีขึ้นไหม
แต่ก่อนนี้เคยมีครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ เพราะผมจะจำไว้เลยครับว่าหวังอะไรก็ไม่ได้สักอย่างครับ ต้องรอความจริงเข้ามาอย่างเดียวแหละครับ ความหวังไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับสำหรับผมนะ
อ้าวแล้วพอคิดแบบนี้ได้ไม่ท้อแท้เหรอ
ก็ จากความหวังนี้แหละครับ แล้วผมก็ค่อยๆคิดทบทวนมาทีละนิดทีละนิด จนมันทำให้ผมรู้ว่า ความหวังไม่ได้ช่วยอะไรครับ ทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็คือการทำมาหากินครับ ต้องสู้อะครับ ไม่สู้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่สู้อะครับ ชีวิตเราก็ไม่มีทางเจริญหรอกครับ ให้โชค ให้โชคมามาลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ถ้าสำหรับผมเลือกนะครับ เลือกสู้มานะตนดีกว่าครับ
อยากให้เห็น เป็นแรงบันดาลใจ เพื่อว่าใครต่อใครจะฮึดสู้
แต่สำหรับผมอะครับ
ไม่แพ้ไม่ยอมต่อโชคชะตา
เด็กดีก็คือกตัญญูต่อพ่อแม่ช่วย ช่วยพ่อแม่ครับแล้วก็ม
แดนอันกว้างไกล
ี ความเมตตากรุณา
ไม่ไร้คนมีคุณค่า
ต่อทุกๆคน แล้วก็ต่อ
บันทึกคนดีคนกล้าของแผ่นดิน
ต่อสัตว์ร่วมโลกเราด้วยนะครับเพราะความดีที่เราทำเนี่ย มันก็จะเป็น มันก็จะติดตัวเราตลอดไปครับ
แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา
ท่านผู้ชมครับดอกไม้ที่งดงามนั้นไม่จำเป็นต้องเติบโตในผืนดินที่อุดมสมบูรณ์เสมอไปนะครับ มีดอกไม้ที่สวยงามจำนวนมากที่เติบโตและก็แข็งแรงในผืนดินอันแห้งแล้งของทะเลทรายนะครับ ชีวิตของน้องเจสซี่ก็เป็นเช่นนั้นครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่จะทำให้เขามีต้นทุนชีวิตที่ดีอาจจะดูในเชิงกายภาพแล้วอาจจะไม่สมบูรณ์เท่ากับเด็กอื่นๆอีกจำนวนมาก แต่ว่าเชื่อไหมครับว่าความขาดแคลนนั่นแหละครับท่านผู้ชมคือปุ๋ยของชีวิต ความขาดแคลนนั่นแหละครับที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจชีวิตได้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นความขาดแคลนไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตต้องขาดพร่อง ความขาดแคลนไม่ได้หมายถึงว่า ชีวิต จะใฝ่ดีไม่ได้อะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีความชื่นชมต่อน้องคนนี้ก็เขียนความคิดเห็นเข้ามาคุยกันได้หลังจากรายการของเราจบแล้วใน Facebook ของเราต่อก็ได้นะครับ
สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการ สิบสาม สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ก่อนจากกันวันนี้ท่านผู้ชมครับก็มีข่าวดีสำหรับน้องๆที่จะออกค่ายตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนี้ นั่นก็คือสิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการที่สิบสามก็พร้อมแล้วครับห้าค่ายค่ายละ ห้าหมื่น บาทเหมือนเดิมนะครับสิงห์พร้อมที่จะจ่ายอยู่แล้วน้องๆรีบเขียนโครงการกันเข้ามาและอย่าลืมหนังสือรับรองจากทางสถาบันนะครับใครจะได้ออกค่ายบ้างก็รอฟังผลกัน สำหรับรายการคนค้นฅนวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้พบกันใหม่นะครับวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และกระซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยมอบทุนชีวิตจำนวน ห้าพัน บาทให้กับเด็กชายเจสซี่เคมเมอร์
ไอ้ได้ ตัวละเอียดเหมือนเดิม งงเลย จำไม่ได้ โอ้โห เก็บไว้หมดเลยนะ เก็บรูปผมไว้สองรูปเลยโอ้โห
พบกับการเดินทางเยี่ยมเยือนช่วงฉากแห่งความทรงจำและบุคคลผู้อยู่ในใจเสมอของตูนบอดี้สแลมคนค้นฅนเวลาใหม่เที่ยงถึงบ่ายโมงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
โอ้ดีใจเหมือนเหมือนย้อนไปเออผมย้อนไปได้
แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา แค่อยากจะบอกว่าโลกใบนี้ คนสู้อยู่ตรงนี้ ฉันจะไปค้นมา คนคุณค่า คนคนคน คนคนคน คนคนคน